สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่เล่าเรื่องลี้ลับกับหนุ่มคงกระพันครับ เรื่องลี้ลับในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวจากอาจารย์วัธนา บุญยัง นักเขียนนักท่องป่านักท่องไพรผู้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับพรานป่าวิถีชีวิตผู้คนในป่าและเรื่องราวของป่าดงดิบแห่งผืนป่าตะวันออกเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับ เรื่องราวที่อาจารย์วัฒนานำมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังในวันนี้ก็เป็นประสบการณ์เรื่องราวที่อาจารย์ได้ไปพบเจอสมัยที่ยังท่องป่าเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับกับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่รักการผจญภัยในป่า รักในการสัมผัสกับธรรมชาติที่ในปัจจุบันนี้หาได้ยากเต็มทีนะครับเรื่องราวนี้มีชื่อว่าพรานปืนผูกครับ พรานป่าเป็นอาชีพเก่าแก่ของคนไทยในชนบทโดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ตามชายป่าชายเขามาเนิ่นนานนะครับสาเหตุก็คือสภาพแวดล้อมที่บ้านเรือนอยู่ห่างไกลจากตลาดหรือร้านค้าทำให้ไม่สามารถไปหาซื้อกับข้าวกับปลากินได้สะดวกเหมือนผู้คนที่อยู่ในเมืองเมื่อใช้เงินหาซื้อไม่ได้ก็ต้องฝึกวิชาล่าสัตว์ยิงสัตว์เอามากินหรือบางคนที่มีฝีมือมากหน่อยก็จะทำเป็นอาชีพก็คือยิงสัตว์เอาเนื้อมาทำเค็มเอาหนังมาขายเพื่อให้เป็นรายได้ดำรงชีพอยู่ได้ตามอัตภาพในป่าเป็นลักษณะนี้แหละครับ อาชีพของพรานจึงเป็นงานที่ต้องอาศัยทั้งฝีมือหัวใจที่กล้าแกร่งเกินร้อยร่างกายที่ต้องสมบุกสมบันเพราะการบุกป่าเข้าไปยิงสัตว์นั้นไม่ใช่จะทำกันได้ทุกคนหรือไม่ใช่จะทำกันได้ง่ายๆสัตว์ป่านั้นก็ไม่เหมือนสัตว์เลี้ยงในกรงเพราะมันก็รักตัวกลัวตายเหมือนกันจึงมีความดุร้ายปราดเปรียวเต็มไปด้วยไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมสารพัดนอกจากนี้ยังมีความทรหดอดทนเหลือเชื่อบางทียิงโดนจังๆจนเลือดท่วมแต่มันก็ยังกัดฟันวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าลึกได้หรือถ้าโชคร้ายเป็นสัตว์ใหญ่ดุร้ายหากเรายิงมันบาดเจ็บโชคร้ายมันก็ชาร์จเข้าใส่คนยิงจนย่อยยับบางทีก็ถึงดับชีพลงไปก็ไม่น้อย ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งของคนเป็นพรานนอกจากความจำเป็นในการหาเลี้ยงชีพแล้วก็คือนิสัยส่วนตัวที่จะต้องเป็นคนรักอิสระรักการผจญภัยชอบชีวิตโลดโผนนอนกลางดินกินกลางป่ามีความกล้าเป็นทุนเดิมไม่กลัวผีไม่กลัวความมืดแต่ถ้าใจไม่ถึงขี้ขลาดขี้กลัวโดยเฉพาะพวกคนชอบกลัวผีไม่มีทางเป็นพรานได้อย่างแน่นอน ผมขอพูดตรงนี้ไว้เลยนะครับเพราะสัตว์ป่าร้อยทั้งร้อยชอบออกหากินในตอนกลางคืนเริ่มตั้งแต่เย็นย่ำค่ำเรื่อยไปจนถึงดึกดื่นแล้วก็จะไปจบลงตอนเช้ามืดป่าทึบในสมัยก่อนนั้นแค่กลางวันก็ร่มครึ้มเยือกเย็นวังเวงน่ากลัวเป็นทุนอยู่แล้วแต่พอมืดดึกเข้าความวังเวงก็จะน่ากลัวเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณทั้งความมืดมิดเงียบสงัดอีกทั้งสรรพเสียงสำเนียงของธรรมชาติที่อาจจะหาสาเหตุที่มาไม่ได้อีกมากมายบางทีก็เป็นเสียงเหมือนคนพูดคุยพึมพำบางทีก็เป็นเสียงเหมือนเสียงหวีดร้องโหยหวนเสียงสัตว์ป่าบางครั้งเราก็ฟังแปลกๆกว่าที่เคยได้ยินมาที่เคยได้รู้จักบางครั้งก็ไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่เสียงสัตว์ใหญ่อย่างช้างกระทิงวัวแดงเก้งกวางหมูป่าลงไปถึงกบเขียดอึ่งอ่างบางชะนีและแมลงกลางคืนทั้งหลายที่ล้วนพาให้ประสาทกินได้ทั้งนั้นถ้าหากคนไม่มีประสบการณ์และคนที่จิตไม่แข็งพอ สัตว์ใหญ่อย่างกระทิงเวลาติดสัตว์ในหน้าหนาวก็จะส่งเสียงเรียกตัวเมียดังโหยหวนคนที่ไม่ชินป่าได้ยินแล้วเหมือนมีใครมากูเรียกยังไงอย่างนั้น แม้แต่กวางก็สามารถส่งเสียงกูที่คนไม่รู้ก็คงไม่คิดว่านี่เป็นเสียงกวางนึกว่าเป็นเสียงคนเป็นแน่แท้ นอกจากเสียงสัตว์แล้วเสียงธรรมชาติก็ไม่เบาบางครั้งลมก็พัดโกรกมาตามช่องเขาหรือยอดไม้สูงบางเกิดเสียงดังครวญครางสู้ซ่าหน้าหวั่นไหวบางทีก็กระโชกมาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเสียงดังอู้ทั่วไปทั้งป่าบางทีฝนก็ถล่มลงมาอย่างหนักทั้งที่เป็นหน้าแล้ง ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ล้วนเป็นอุปสรรคสำคัญที่คนเป็นพรานจะต้องพบเจอและต้องรับมือกับมันให้ได้ทั้งสิ้น สิ่งสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เอาชนะอุปสรรคทั้งหลายเหล่านี้ได้ก็คือหัวใจที่แข็งแกร่งของตัวเองบางทีใจอย่างเดียวไม่พอคือใจไม่เข้มแข็งพอก็ต้องพึ่งพาคาถาอาคมหรือเครื่องรางของขลังมาช่วยเสริม อาชีพพรานกับเรื่องของไสยเวทจึงไปด้วยกันได้อย่างแยกไม่ออกเลยทีเดียวพรานหลายคนเวลาจะเข้าป่าก็ต้องหาฤกษ์หายามขนาดจะก้าวเท้าไหนออกจากบ้านก่อนก็ยังมีบางคนถึงขนาดว่าลูกเมียที่อยู่ทางบ้านต้องเคร่งครัดศีลห้าศีลแปดห้ามพูดปดโกหกมดเท็จห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโดยเด็ดขาดจนกว่าสามีจะกลับมาจากป่าอย่างปลอดภัยนั่นแหละจึงจะออกจากศีลจากธรรมได้ ด้วยเงื่อนไขและข้อแม้มากมายเหล่านี้เองจึงหาคนที่จะเป็นพรานจริงๆได้ไม่มากนัก ส่วนมากหมู่บ้านหนึ่งก็จะมีเพียงคนสองคนเท่านั้นที่เหลือก็จะเป็นพรานสมัครเล่นคือแค่ยิงหมูยิงเก้งที่ลงมาหากินอยู่ข้างบ้าน เขาชะมูลเป็นเขาสูงกลางป่าดงดิบของป่าอ่างรือในกับป่าเขา15ชั้น สมัยก่อนจะมีพื้นที่ป่าต่อเนื่องเป็นผืนเดียวกับป่าเขาชะเมาของจังหวัดระยองด้วย เพราะเป็นพื้นที่ป่าที่กว้างใหญ่ติดต่อกันไปหลายป่าอย่างนี้นี่เอง สัตว์ป่าจึงมีมากมายหลายโขลงหลายเผ่าพันธุ์ ช้างป่าที่ต้องใช้พื้นที่หากินกว้างใหญ่มีอาณาบริเวณเฉพาะโขลงใครโขลงมันไม่มีการหากินข้ามเขตกันเด็ดขาด เสือโคร่งก็เช่นเดียวกับช้างคือมีถิ่นหากินเฉพาะตัวจะมีการข้ามเขตหรือย้ายถิ่นก็เฉพาะเวลาที่ผสมพันธุ์เท่านั้น วิธีการประกาศเขตของเสือโคร่งนอกจากจะเป็นการส่งเสียงร้องคำรามแล้ว มันยังใช้วิธีการเดียวกันกับหมาก็คือเยี่ยวใส่ตามโคนต้นไม้เอาไว้เดินไปไหนก็เยี่ยวไว้เป็นระยะเสือตัวอื่นเข้ามาได้กลิ่นก็จะรีบหนีออกไปทันที ไม่ต้องพูดถึงสัตว์กินหญ้าพวกเก้งกวางนะครับกระทิงหรือวัวแดงที่ได้กลิ่นเยี่ยวเสือเมื่อไรก็ต้องหนีไปให้ไกลลิบก่อนที่จะตกเป็นเหยื่ออันโอชะของมัน การที่ป่ากว้างใหญ่ไพศาลสัตว์ป่าจึงมีโอกาสผสมพันธุ์ข้ามฝูงหรือเผ่าพันธุ์ของมันเองได้ที่เกิดใหม่แข็งแรงตามหลักพันธุกรรมไม่เหมือนในยุคหลังที่เหลือพื้นที่ป่าแคบเล็กนิดเดียวทำให้สัตว์ต้องผสมกันเองในวงใกล้ชิดแบบเครือญาติมากขึ้นผลที่ตามมาก็คือลูกที่อ่อนแอและมีลักษณะด้อยทางพันธุกรรมอายุก็สั้นมากขึ้นทุกทีเหมือนกับหมู่บ้านชายดงใหญ่ทั่วไปหมู่บ้านหนองชะอมหรือเชิงเขาชะมูลที่ชาวบ้านเข้ามาหาของป่าและทำน้ำมันยางอยู่เป็นกลุ่มๆป่าในสมัยก่อนไม้ใหญ่ที่มีมากที่สุดก็คือไม้ยางชาวบ้านยากจนไม่มีปัญญาตัดฟันต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นได้ถึงตัดได้ก็ไม่มีปัญญาไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนไม้ใหญ่จึงตกเป็นของนายทุนและเศรษฐีทั้งหลายที่ได้สัมปทานจากทางการ ส่วนชาวบ้านก็ได้แค่หาเศษหาเลยเก็บหาน้ำผึ้งบ้างทำน้ำมันยางบ้างถ้าเป็นป่าที่มีไม้หอมก็ตัดไม้หอมออกมาขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำขึ้นมาหน่อยมากกว่าไม้ต้นใหญ่ๆการทำน้ำมันยางก็ต้องหาบหามน้ำมันดิบเอามาเทรวมกันไว้ในบ่อรอเวลาหน้าแล้งที่จะบรรทุกเกวียนลัดป่าออกไปขาย หมู่บ้านทำน้ำมันยางแถวนี้จึงมีชื่อเรียกว่าบ่อบ้างหลุมบ้างบ้านหนองชะอมต่อมาก็กลายเป็นบ้านบ่อชะอมจนถึงปัจจุบัน ทั้งหมู่บ้านหนองชะอมไม่มีใครเป็นพรานใหญ่ที่แท้จริงมีแต่พรานหากับข้าวข้างบ้านหรือจะเรียกว่าพรานน้อยก็ได้นะครับก็คือยิงไก่ป่ายิงกระต่ายยิงเก้งและหมูป่าเป็นสัตว์ตัวน้อยๆที่ลงมาหากินใกล้บ้านที่ชายป่าก็เท่านั้น ทิดมีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบล่าสัตว์เป็นงานรองโดยมีการตักยางและทำน้ำมันยางเป็นงานหลักแต่การล่าสัตว์ของทิดมีนั้นจะเรียกว่าพรานก็ไม่ค่อยแน่ใจอาจจะเรียกว่าพรานก็ได้เพราะไม่ได้เก่งกาจถึงขนาดถือปืนเข้าป่าล่าสัตว์ยิงเสือยิงกระทิงได้อย่างพรานมืออาชีพทั่วไปคนอย่างทิดมีถ้าจะเรียกว่าพรานก็เป็นได้แค่พรานปืนผูกเท่านั้น ปืนผูกหรือท้องที่ที่เรียกกันว่าจันห้าวบางทีเรียกว่าไอ้ใบไม่ว่าจะเรียกอย่างไรก็ล้วนมีความหมายเดียวกันทั้งสิ้นล่ะครับคือปืนที่มีแต่ลำกล้องกับไกไม่มีพานท้ายเพราะไม่ต้องใช้คนถือลำกล้องปืนผูกสมัยก่อนเป็นท่อทองเหลืองทองแดงหรือเหล็กเก่าๆสมัยหลังก็ใช้เหล็กแป๊บน้ำธรรมดานี่แหละครับดินปืนก็ตำกันเองอัดแก๊บกันเองส่วนลูกปืนก็มีหลายขนาดขึ้นอยู่กับว่าต้องการจะล่าสัตว์ใหญ่ขนาดไหนมีทั้งลูกที่ใช้ตะกั่วซึ่งก็หลอมกันเองหรือขี้เกียจหลอมก็เล่นด้วยน็อตหรือตะปูขนาดใหญ่ดินปืนก็อัดเอาได้ตามใจชอบไม่ต้องกลัวระเบิดหน้าแหกเพราะไม่ต้องถือหรือประทับใดๆเมื่อได้ปืนพร้อมกระสุนแล้วพรานปืนผูกก็จะหาทำเลที่สัตว์เดินผ่านสัตว์ป่าส่วนมากก็จะเดินตามทางเดินประจำของมันที่เรียกกันว่าทางด่านพอเห็นว่ามีรอยตัวอะไรเดินก็เลือกวางปืนผูกให้มีขนาดความสูงพอดีกับตัวของสัตว์ชนิดนั้นไม่มีพรานปืนผูกคนไหนเล็งตรงหัวเพราะมันเป็นเป้าเล็กเสี่ยงเกินไปส่วนใหญ่ก็เล็งที่หน้าอกที่ลำตัวกันทั้งนั้น เมื่อวางปืนมัดแน่นหนาดีแล้วก็หาเถาวัลย์มาขึงขวางทางกะให้สัตว์เดินมาเตะพอดีแล้วโยงสายไกนี้ไปยังตัวปืนตัวอะไรผ่านมาเตะเถาวัลย์นี้เข้าปืนก็จะลั่นทันที ปัญหาของปืนผูกก็คือมันไม่มีความแม่นยำและไม่สามารถกำหนดเหยื่อได้เรียกว่าตัวอะไรเดินมาสะดุดสายไกปืนก็ลั่นโป้งทั้งนั้นดังนั้นจึงมีสัตว์เคราะห์ร้ายที่โดนปืนผูกแล้วไม่เข้าจุดตายแต่ต้องทุกข์ทรมานเพราะพิษบาดแผลบ้างก็พิกลพิการไปจนกว่าจะตายก็มีบางทีกะวางไว้ในระดับตัวหมูแต่กวางซึ่งสูงกว่ามาโดนเข้าก็ทำให้พิการขาหักขาขาดหนีทุรนทุรายเข้าป่าไป โดนสัตว์พิกลพิการไปก็ยังพอว่าเพราะเจ้าของปืนก็ไม่เดือดร้อนอันตรายใหญ่หลวงของพรานปืนผูกก็คือโดนคนกันเองนี่แหละครับก็ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าป่าตรงไหนจะมีปืนผูกคนเดินป่าหาของป่าหรือพวกล่าสัตว์เองโดนปืนผูกถึงกับขาขาดแขนขาดหรือว่าตายไปก็ไม่น้อยนะครับโดนแล้วก็หาตัวคนทำไม่ได้เพราะไม่มีใครกล้ายอมรับหรอกครับว่าใครไปผูกปืนเอาไว้ ก็ถือว่าเป็นความซวยของคนเหล่านั้นไป ทิดมีเป็นพรานปืนผูกที่คนในหมู่บ้านหนองชะอมรู้จักกันดีทั้งที่จริงแล้วไม่ได้มีคนเดียวปืนผูกทำง่ายๆใครๆก็ทำกันได้ไอ้น้อยก็ทำลุงสมก็ทำทิดน้องก็ทำแต่พวกนั้นล้วนทำเป็นปืนเล็กเอาไว้ดักยิงพวกชะมดเม่นและกระต่ายใกล้ๆบ้านเท่านั้นส่วนมากจะทำเครื่องหมายไว้ให้คนรู้จะได้ไม่มีใครไปโดนเข้าจึงไม่เป็นอันตรายมากนักไม่เหมือนทิดมีที่ล่าแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆเอาเนื้อเอาหนังมาขายได้เงินเป็นล่ำเป็นสันมากกว่า ทิดมีเอาปืนไปผูกไว้ในป่าลึกห่างไกลจากหมู่บ้านและสัตว์ที่เป็นเป้าหมายก็ใหญ่ขึ้นขนาดกวางวัวแดงหรืออย่างน้อยก็ต้องหมูโทนขนาดใหญ่อย่างนั้นเลยล่ะครับ แน่นอนว่าปืนผูกของทิดมีก็ต้องใหญ่ตามไปด้วยใหญ่ทั้งลำกล้องและกระสุนที่เป็นน็อตตัวใหญ่ๆทำให้มีความแหลมคมเรียกว่าสัตว์อะไรโดนเข้าไปรับรองว่าไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน ทิดมีไม่ได้ทำปืนผูกเพียงอันเดียวนะครับแต่มีทั้งหมด10อันเลือกวางตามจุดต่างๆที่เห็นว่ามีรอยสัตว์เดินผ่านวางทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนนานเป็นอาทิตย์ถ้าไม่มีตัวอะไรมาโดนให้ปืนลั่นซะก่อนมันก็จะยังอยู่ที่เดิม หลายครั้งที่เรียกว่าเกือบจะครึ่งต่อครึ่งเวลาไปกู้ปืนที่ด่านแล้วไม่พบสัตว์ที่โดนพบแต่รอยเลือดสาดกระจายเต็มไปหมดบางทีรอยมันกระเสือกกระสนหนีเข้าไปป่าลึกด้วยความทุกข์ทรมานก็มี ถ้าพูดถึงเรื่องบาปกรรมการล่าสัตว์ฆ่าชีวิตผู้อื่นนั้นมันก็เป็นบาปอยู่แล้วล่ะครับแต่การล่าแบบปืนผูกน่าจะบาปมากกว่าเพราะเป็นวิธีการที่อำมหิตสร้างความทุกข์ทรมานให้กับสัตว์เคราะห์ร้ายเหล่านี้มากกว่าปกติหลายเท่าเรื่องนี้ทิดมีก็รู้อยู่พ่อตาของแกก็ปรามอยู่หลายครั้งบอกว่าวางปืนผูกไว้หลายอันแบบนี้ระวังเถอะเดี๋ยวจะพลาดโดนเข้าเองสักวันแต่ทิดมีก็ไม่ฟังพ่อตามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมากเสมอมา ไม่ฟังใครไม่เชื่อใครทั้งนั้นสายวันนั้นป่าทึบเชิงเขาชะมูลยังคงหม่นมัวอึมครึมเพราะบนท้องฟ้ามีเมฆกลุ่มใหญ่บดบังแสงแดดไว้หมดเมื่อท้องฟ้ามืดมัวไม่ผ่องใสสัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็ไม่ร่าเริงเหมือนปกตินกกาที่เคยร้องกันก้องป่าก็พากันหากินเงียบๆแต่ส่วนใหญ่จะเกาะกิ่งไม้จับเจ้าเงาง้อยมากกว่ามีเพียงจักจั่นเรไรเท่านั้นที่ยังส่งเสียงหวีดหวิวอยู่ทั่วไปเป็นปกติทิดมีแบกปืนผูกที่มัดรวมกันมาถึง5กระบอกเดินหาทางตามรอยด่านสัตว์ใหญ่ๆหน้านี้มะค่ากำลังออกดอกหลายต้นมีดอกร่วงเกลื่อนกลาดอยู่ตามโคนส่งกลิ่นหอมเย็นๆรวยระริน ยามหน้าแล้งอย่างนี้ดอกมะค่าเป็นอาหารที่สัตว์ป่าชอบมาเล็มกินกันนักทั้งเก้งกวางกระทิงและวัวแดงก็ชอบกิน จัดการวางปืนผูกไว้ตามเส้นทางด่านที่ดูแล้วมีรอยกวางป่าเดินมาหาดอกมะค่ากินเป็นประจำ ส่วนมะขามป้อมที่สัตว์ชอบกินตอนนี้ลูกของมันยังไม่แก่จัดถ้าแก่ร่วงโคนต้นเมื่อไรสัตว์เล็กใหญ่ก็ชอบมากินที่นี่เช่นเดียวกัน หลังจากวางปืนผูกไว้ตามทำเลที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วทิดมีก็มานั่งกินข้าวห่อที่เตรียมมาใช้เวลาไปเกือบวันกว่าจะวางปืนได้ทั้งหมด5กระบอกกินข้าวเที่ยงที่เลยเวลามาเป็นบ่ายแก่กินเสร็จแล้วก็เอนหลังพิงต้นมะค่าเพื่อหลับพักผ่อนจนเผลอหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย แสงแดดอ่อนยามเย็นส่องลอดกลุ่มเมฆลงมาสัมผัสกับยอดไม้ในป่าเห็นแสงรำไร นกนานาชนิดส่งเสียงเพรียกป่าก่อนจะลาจากกันเมื่อความมืดเริ่มมาเยือนจักจั่นเรไรยังคงกรีดปีกร้องลั่นเหมือนที่ทำมาตั้งแต่เช้า ฉับพลันทันใดป่าสงัดที่มีแต่เสียงของธรรมชาติก็ถูกปลุกด้วยเสียงแปลกปลอม เสียงดังโป้งดังลั่นก้องสถานภูเขาของปืนผูกสะกดป่าที่เต็มไปด้วยเสียงนกกาและจักจั่นเรไรให้เงียบกริบลงในทันใด ทิดมีเอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างตกใจส่ายหัวไปมาเลี้ยวหาที่มาของเสียงปืน แดดอ่อนร้อนแสงอย่างนี้เป็นเวลาที่สัตว์ป่าซึ่งนอนหลับหิวโหยมาทั้งวันก็ออกหากินพอดีเมื่อคิดว่าเสียงน่าจะมาจากปืนผูกของแกทางด้านนั้นแล้วแกจึงลุกออกวิ่งไปด้วยความตื่นเต้นทันที ความตื่นเต้นจากเสียงปืนและอารามดีใจที่จะได้สัตว์ใหญ่อย่างน้อยก็กวาง ทำให้เขาวิ่งออกไปหาต้นเสียงอย่างลืมตัวคราวนี้น่าจะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านและสามารถสร้างเงินจากการขายได้เป็นกอบเป็นกำใช้ได้เลยทีเดียว แต่การวิ่งออกไปด้วยอารามดีใจโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวเช่นนั้นเขาไม่ได้นึกถึงปืนอีกกระบอกที่วางไว้ใต้ต้นมะค่าใหญ่เพียงพริบตาเดียวเท่านั้นเสียงปืนนัดที่สองก็ดังตามมาติดๆลูกปืนจากปืนผูกที่อัดดินปืนไว้เต็มที่ลูกปืนที่เป็นหัวน็อตตัวใหญ่ๆมันจึงรวมกลุ่มกันพุ่งเข้าไปแถวเอวและสะโพกของทิดมีอย่างจังร่างของพรานปืนผูกถลาพุ่งลงไปกองอยู่กับกอสาบเสือทันที ใกล้ๆกันนั้นมีกวางใหญ่ที่ถูกปืนผูกนัดแรกมันก็วิ่งกระเสือกกระสนไปมา กระโดดเข้าไปในดงลึกหนีไปด้วยความเจ็บปวด จากพื้นที่บริเวณแรกห่างออกมาไม่เท่าไหร่ชายหนุ่มแห่งบ้านหนองชะอมเจ้าของปืนผูกมหาภัยก็กำลังดิ้นกระเสือกกระสนด้วยความเจ็บปวดเช่นเดียวกันช่วงล่างตั้งแต่เอวไปจนถึงโคนขามันแดงชุ่มไปด้วยเลือดสดๆที่ไหลพรั่งพรูออกมาอย่างน่ากลัวป่าทึบเชิงเขาชะมูลกำลังถูกปกคลุมด้วยความมืดอีกครั้งหลังจากเสียงปืนความสงบเงียบก็กลับเข้ามาสู่ป่าแห่งนี้อีกครั้ง นกกาพากันกลับเข้ารังเงียบเสียงไปหมดแล้วเหลือแต่ไก่ป่าที่ยังขันเพรียกออกมาจากกอไผ่รวก หมาในฝูงใหญ่ที่หิวโซมาตลอดทั้งวันพากันใช้จมูกสูดดมกลิ่นเลือดอย่างลุกลี้ลุกลนอยู่บริเวณโดยรอบ พรานหนุ่มพรานปืนผูกผู้นี้นอนดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดร้องโอดโอยไม่ต่างจากสัตว์ที่มันเคยยิงปืนผูกเอาไว้ หลังจากร้องโอดโอยจนหมดเรี่ยวหมดแรงเขาค่อยๆสงบลงและยอมรับชะตากรรมของตัวเองที่ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ต้องนอนโดดเดี่ยวอยู่กลางป่าลึกเช่นนี้ หมาในฝูงใหญ่ที่ดูหิวโซมาทั้งวันพวกมันสอดสายจมูกฟึดฟัดตามกลิ่นคาวเลือดที่โปรยและโชยมาตามลม พวกมันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆและเมื่อกลุ่มของพวกมันมองเห็นที่มาของกลิ่นคาวเลือดที่โชยมานี้กับร่างที่อิดโรยไม่มีแม้แต่เรี่ยวแรงจะยกตัวเองขึ้นจากการโดนยิงด้วยปืนที่ตนเองได้ผูกเอาไว้ หมาในทั้งฝูงกับความหิวโหยก็ส่งเสียงเห่าหอนร้องเรียกพวกมันให้มาที่เหยื่อและต้นของกลิ่นคาวเลือดทันที แล้วหมาในฝูงใหญ่ทั้งฝูงก็พุ่งเข้าใส่เหยื่ออันโอชะของมันทันที และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากอาจารย์วัฒนา บุญยังนะครับ เรื่องราวของพรานปืนผูกที่ก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถจากการสร้างบาปสร้างกรรมที่เขาได้ทำแบบนี้มาอย่างยาวนานนะครับ เรื่องของพรานปืนผูกนั้นก็เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับวิถีพรานชาวบ้านตามชายป่ามาอย่างยาวนาน เป็นวิถีพรานบ้านพรานมือสมัครเล่นที่ไม่ใช่มืออาชีพเท่าไรที่เอาเปรียบสัตว์นะครับ เพราะการใช้ปืนผูกแบบนี้ไม่ใช่วิธีการของพรานมืออาชีพหรือวิถีของลูกผู้ชายสักเท่าไหร่ เป็นเหมือนการลอบกัดนิดๆนะครับ ที่อาจทำให้สัตว์ที่โชคร้ายเคราะห์ร้ายเหล่านั้นได้รับบาดเจ็บแล้วก็ต้องค่อยๆเสียชีวิตลงอย่างทรมาน และแน่นอนว่าเรื่องราวนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าบุพกรรมต่างๆก็ถูกตามสนองจากสิ่งที่เราเคยก่อไว้และตัวของพรานปืนผูกผู้นี้ก็ต้องจบชีวิตลงไม่ต่างจากเหยื่อที่เขาเคยกระทำไว้นั่นเองครับ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคอนเทนต์ในช่องของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ